นมัสการครับ ขออนุญาตแนะนำชื่อหน่อยครับผม
สวัสดีครับกับผมพระสมคิดทิตศิโลอนุญาตให้นำคลิปออกไปเผยแพร่ได้ในทุกช่องทาง
อ๋อครับ พอจะเล่าความโง่ของตัวเองให้ฟังได้ไหมครับ
ก่อนที่จะมาฟังแก่นธรรมของพระอาจารย์ธีระพระไร้นามได้ปฏิบัติมาโง่ยังไงโง่ก็คือว่า ไปเดินธุดงค์เดินธุดงค์ให้เท้าแตกตีนแตกตีนพองก็หวังจะเจอความสงบหวังจะเจอมรรคผลนิพพานหวังจะเจอความสงบหวังเจอมรรคเจอผลมั่ง มีการไปอดอาหารมั่งอดข้าวฉันวันเว้นวันเป็นพรรษานะครับตั้งตั้งพรรษาหนึ่งตั้งสามเดือนฉันวันเว้นวันดูก็จะเจอ คิดแบบเอาเองนะครับคิดแบบโง่ๆนะครับไม่ได้อะไรเลย มีแต่ความก็ได้ความโง่โง่โง่และก็โง่นะครับ
ครับผมพอฟังแก่นธรรมพระอาจารย์แล้วมันพ่วงยังไงครับ
จนมาได้ฟังธรรมของพระอาจารย์ธีระพระไร้นาม ได้ฟังพระอาจารย์ธีระพระไร้นามก็เข้ามาในกลุ่มมีโอกาสได้เข้ามาในกลุ่มแล้วก็ได้เข้ามาในห้องอาจารย์ในผลจุดพีคในช่วงวันที่สิบเอ็ดนะครับช่วงสายของวันที่สิบเอ็ด นะครับผลสืบเนื่องมาจากการ เห็นความโง่ของตัวเอง นะครับท่านอาจารย์ในผลกับอาจารย์ทองสุขได้สนทนาธรรมกันอาจารย์ทองสุขได้บรรยายธรรมไปแล้วเราเห็นความโง่ของตัวเอง มันเนื้อหามันกินใจมากเลยร้องไห้น้ำตาไหล ร้องไห้ไม่รู้น้ำหูน้ำตามาจากไหนนะครับ เสร็จแล้วก็ด้วยความที่เราจะเดินปัญญาได้ไปเรื่อยๆเป็นอัตโนมัติเราก็ลุกไปทำธุระอย่างอื่นนะครับไปทำไปล้างบาตร ไปล้างบาตรก็ฟังไปด้วยแหละแต่จิตมันเป็นอัตโนมัติแล้วพอเทน้ำลงในบาตรก็เห็นฟองน้ำจิตมันนับฟองน้ำนะครับนับ จิตมันนับเอง ฟองน้ำน่าจะยี่สิบถึงสามสิบฟองยี่สิบถึงสามสิบเมตรได้มันก็นับไปเสร็จแล้วเรามองมาที่บาตร จิตมันเฮ้ย นี่ มันบาตรเดี๋ยวนี้จิตมันไม่ได้ต้องการไอ้บาตรนั่นมึงถามมันสักคำไหมว่ามันอยากให้ชื่อว่าบาตร พอมองมาที่แขนอีกก็โอ้ยนี่กูเป็นคนเหรอเนี่ย เฮ้ย กูไม่ใช่คนจิตแม่งให้ค่าทุกอย่างเลยนี่โอ้โหเท่านั้นเองแล้วถามจิตมาถามตัวเองเอาแล้วจิตอยู่ไหน โอ้โหจิตแม่งก็ตูมเลยครับจิตแม่งก็ไม่มีมันโอ้โหอาการพร้อมกับเป่าปากไปนะครับอาการที่ร้องโอ้โหไป จิตแม่งก็เงียบไปเลย จิตแม่งก็ไม่มีไอ้คำว่าไม่มีมันออกไม่ทันนะครับ มันมันตู้มไปเลยครับโอ้โหเท่านั้นแหละครับหัวใจเหมือนกับออกมาเต้นระบำข้างนอกหัวใจเต้น หัวใจสั่นเต้นนะครับแล้วก็เลือดสูบฉีดมากโอ้โหเป่าปากเรามานั่งส่ายหัวกับตัวเองบอกโอ้โหกูเกมแล้วเกมแล้ว เท่านั้นแหละครับ เกมแล้วจริงๆ ก็เลยได้โอ้โห นะครับฝากติดตามพระอาจารย์ธีระพระนามนะครับเพจพ้นทุกข์ได้เพราะรู้นะครับ